จะทำอาหารง่ายๆกินรองท้องพอดีกระทะนี่มันมีน้ำมันอยู่แล้วนิดหน่อยเนาะตอนนั้นเราเจียวไข่แล้วก็ตอกไข่ลงไปแล้วก็งงๆอยู่ว่าทำไงต่อเราอยากกินไข่กับมาม่านะ ลองดูพี่น้องเอาไปแช่น้ำก่อนดูเหมือนเอาไปล้างอ่ะพี่น้อง น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละพี่น้องเหมือนเอาไปล้างอ่ะหรือว่าเพิ่มความชื้นในเส้นมาม่า อันนี้ทดลองเด้อพี่น้อง ก็แช่ไว้ครู่หนึ่งแหละ พอดีมีน้ำซุป กระดูกหมูอยู่ก็เลยอยากใส่ลงไปเพราะว่าเกรงว่ามันจะน้ำไม่พอ ปิดฝาเบาไฟ มาดูมันจะใหม่บ่พี่น้องสงกลิ่นใหม่ว่ะ เอ้า มาท่านใหม่เลยล่ะ ทำไม เหมือนถือกลิ่นใหม่จังเลย อบต่อพี่น้องไฟเบาๆเด้อ สีน้ำเราเปลี่ยนไปชอบไหมพี่น้อง <laughs> กาแฟเจือจางเลยเด้ กินผักเด้มานี่เอาผักมาอ่างโอ้ มาดูอาหารแปลกกับปาริดาพี่น้องโอ้นั่นเด้มันก็จีเริ่ม เพราะว่าเราดงไว้ไงดงไว้ไฟเบาๆดงไปดงมาเนาะ จริงๆทำเร็วก็ได้แหละแต่ไม่ว่างไง ลองพลิกดูดู มันก็จะเป็น มันก็จะ สุกนุ่มๆแบบนี้พี่น้อง ปรุงเครื่องพี่น้องพริกป่นกับไอ้น้ำมันหอมเจียวเนี่ยใส่หมดเลยแต่ว่าไอ้ผงๆในซองนั่น ใส่นิดเดียวจ้ะเดี๋ยวขอคลุกก่อนเด้อ คลุกเข้ากันแล้วก็อาจจะใส่ต้นหอมผักชีเนาะอันนี้มีนิดเดียวจ้ะ ต้นหอมไม่มีก็ใส่หัวหอมเข้ากันดีเด้พี่น้อง ตอนนี้ก็จะอุ่นๆเลยแหละพี่น้อง กินได้เลยนี่ถ้าใครนั่นก็แบบ ม้วนใส่ม้วนใส่ได้เต็มที่เลยนะถ้าใครหิวๆอ่ะนี่ อย่าไปทำปกติอาหารอ่ะทำให้มันแปลกๆแต่มันง่าย ระหว่าง หาทางลัดกับเขาเรียกว่าอะไรขี้เกียจมากง่าย อัจฉริยะกับ <laughs> คนบ้านี่มันใกล้กันใช่ไหมพี่น้อง <laughs> มามาพี่น้องมีอะไรกินรองท้องไปก่อนรองทั้งวันแหละช่องนี้ ไม่เคยกินสักจริงสักที3 วันอาจจะมีมื้อจริงสักหนึ่งอย่างว้า โอ้ยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยคนมาเฮ็ดคลิปเนาะเฮ้ยเฮ็ดจังไดมันมีความสุขเลยนี่ ลมพัดเย็นๆนี่งบหมดเลยเห็นไหมนี่ ทำมาม่ากับไข่กินเลยนี่งบหมดแล้ว <laughs> ส่งงบให้หน่อยเร็ว <laughs> มาพี่น้อง กินมาม่าสุดแปลกๆกินไข่ก่อนเนาะนี่เดี๋ยว มีน้ำมันติดกระทะอีกพี่น้อง คือทำมาม่าแห้งกินนั่นแหละ แต่จะคำนวณใช้ไฟใช้หม้อใช้ไหน้อยที่สุด เพราะว่าเราต้องล้างเอง แม่นบ่ล่ะ <laughs> เฮ็ดไปจั่งซั้นแหละพี่น้อง แปลกๆ ดูแล้วเบาสมองนะ บางคนก็สิทำแบบนี้เนาะ นะ โอ้ย ทำแบบนี้ เออ นี่ บ่ ม้วนใส่ปากเลย พาพี่พาน้องเฮ็ดไปทั่ว อันที่จริงชอบนะเนี่ย ชอบมาม่าแห้งๆ แบบนี้แหละ แต่เขาว่าอาหารสำเร็จรูปน่ะ อย่าไปกินหลาย เออ เราก็เลย กินหลายบ่ได้เนาะ แต่ก็กินบ่อยนะ <laughs> ของชอบทำไง ใครชอบรสจัดๆ ก็ปรุงเอาเด้อ โอ้โถ คำใหญ่แท้ คำใหญ่แท้ โอ้ <laughs> เออ น้ำเย็นรสกาแฟ <laughs> ก็กาแฟเจือจางที่กินอยู่แหละจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชม ของหวานไม่มีหรือ มีอยู่แหละพี่น้องแล้วบางทีก็เอามาให้ดูทั้งหมดก็ไม่ได้ดอกบอกไม่ควรเนาะมันเป็นการไม่สมควรนะนี่ ช็อกโกแลตนะ เจอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณหลายๆเฮ็ดกินไปพี่น้อง พี่น้องก็สิว่าโอ๊ยไม่เฮ็ดให้มันยากแท้ต้มไปเลยทีเดียวหนึ่งสองสามบึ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 มเทลงฮ้อนๆสดเออเมียนความ อย่าไปทำให้มันง่ายไงทำให้มันยากพี่น้อง <laughs> คนตามภาษาคนแปลกเนาะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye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 .